เฮ้ย เจอแล้ว
ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
อีไตอีไตอีไตเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ยังไง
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 ก็สั่งซื้อสิ ที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย
誰かのために自分のために命の限
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม โฟร์ of Fun
Today Ranking ย่า
Ranking R R
ยู
โอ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 
ผมว่าคุณมอสนี่เป็นร้องหมอลำดีกว่า
แบบลูกคอสิบแปดชั้น
ครับผม
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานฉากเก่าๆซ้ำอ่า
เอามาลีกันให้เบื่อกันไปเลย
ครับผม
กับสิบอันดับฉากอภิมหาอลังการของมาสไรเดอร์หรือว่าฉากในตำนานละกัน
โอ้โห โอ้ฮะ
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับที่สิบครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ช่วยแบบงงๆฮะ
ตอนนั้นเลยชินจิเนี่ย
อ่าฮะ
แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์ริวคิแล้วก็จ้าจ้า
โอ้โห
ไปต่อสู้กับโอดินพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยโอดินเนี่ยแม่งขี้โกงว่ะแล้วก็ตบหน้าเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม โอ้ โอ้โห โอ้
อย่าเข้าใจผิดนะ
เออ
ฉันไม่ได้มาช่วยนายโจมตีพร้อมกันแล้วเขาเนี่ยก็เรียกมังกรมาแล้วขับรถพุ่งเข้าชนว่ะแล้วก็
อ่า โดนแน่นอนโดนโดนตาย
ไอ้ฮา
อะไร
เสือกตัดจบว่ะ
โอ้
มาตำนานตรงไหนวะอันดับที่เก้าครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
กระซวกแบบขำๆ
ตอนนั้นเลยบารอนกับไก่มูเนี่ยต้องประทะกันนะพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยแต่ทำไมโคตาเดชทำไมดูเก้ๆกังๆวะ
เพราะว่าเขาไม่อยากทำเพื่อนไงฮะ
โคตาเนี่ยก็เลยยั้งมือแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมันยุว่ะ
โอ้โห เออ
มันอยากจะให้ฆ่าแล้วโคตาเนี่ยก็เลยเอามีดสั้นนะกระสู้เข้าไปแล้วก็ให้บารอนหนีบให้หน่อยโอ้ยก็บอกว่า นายฝากลูกเมียเขาด้วย
มันมีลูกเมียตรงไหน มันไม่มีใครแล้ว
คนอย่างนี้ไม่น่ามีตายว่ะ
ไม่ โอ้
ไอ้เลวอันดับที่แปดครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โผล่มาแบบงง
ตอนนั้นเลยเซนโตเนี่ยมาหาอีโวไงแล้วก็บอกว่าฉันจะสู้กับนายเอง
ๆอ่า ครับผม อ่า
แล้วก็จะแปลงร่างแต่ว่าเพื่อนมาว่ะ
โอ้โห
แกมาสู้คนเดียวไม่ได้หรอก
เออ
แล้วก็พวกเราเซนโตเกาหัวเออกิมาต้า
ที่มันดาอะไรทั้งหลาย ต้องแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์เรียงตัวเลยแล้วก็อีโวเนี่ยเพิ่มเอฟเฟกต์ให้หน่อย
ระเบิดตุ้มตามเลย
พอระเบิดตุ้มตามเนี่ยแม่งไหม้เสาต้องย้าย location เนี่ยออกมาข้างนอก
ให้ทีมงานมาดับก่อน
แล้วก็ต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเป็นการประสานการต่อสู้ได้ลงตัวมาก
เอา ครับผม
แล้วก็ปิดฉากด้วย ท่าไม้ตายของเซนโตะโอ้โหอีโวกระเด็นครับพี่น้องครับผมอันดับที่เจ็ดครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห วิ่งมาแบบโง่
และหลังจากที่คุสกะเนี่ยเอาส้นตีนเนี่ยไปสะกิดที่หน้าของซาวดะ
อ่า ครับผม
จนซาวดะเนี่ยตายว่ะ
โอ้
ไอ้เลวทาโคมิก็มาเห็นไงฉันจะฆ่าแกไอ้กลุ่มลัคกี้โคเวอร์โอ้ยหามึงไม่ดูกล้องวงจรปิดวะ
อ่า
ว่าใครฆ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความโกรธด้วยความแค้นด้วยความทะเยอทะยานของทาคุมิ
ใช่ อ่า โอ้วิ่งหน้าตั้งมาเลย
แล้วก็บอกว่าคุสกะฉันมาแล้วฉันจะต่อสู้ในฐานะมนุษย์ในฐานะไฟแทนแต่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 แปลงร่างมองหน้ากันนะแล้วก็ไอ้ชิบหาย
โอ้ แต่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  อะ อะไร
แม่งตัดจบว่ะ
โปรดติดตามชมตอนต่อไป
มาตำนานตรงไหนวะ
อ่า
อันดับที่หกครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เลือดสาดแบบจุกๆโกไดยูสุเกะฮะ
หลังจากที่ ออกมาได้บอกว่าผมต้องไปแล้วล่ะ
ผมฝึกมาละ
อ่ะ
ดูการแปลร่างผมให้ดี
เฮ้ย
โอ้โห
ไปหาอุดาคุบะเซบ้านายก็เป็นได้เนี่ยความแข็งแกร่ง อย่างแท้จริงแล้วก็เอามือเนี่ยชี้หน้าศัตรูอ่ะแล้วศัตรูเนี่ยลุกเป็นไฟว่ะ
อ่ะ โอ้โห ไฟลุกเลย
คูกะก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ยอมแล้วสองคนนี้ก็เลยต้องมาต่อยกันแล้ว
โอ้โห ไม่นะ อ่ะฮะ
พอต่อสู้กันไปกันมานี่เลือดสาดต่อยโดยเข็มขัดฝั่งนี้ก็เตะโดยเข็มขัดโอ้โห
โอ้โห
จนกลับไปร่างมนุษย์แล้วก็ต่อยกันเลือดสาดไม่รู้ว่าต่อยหรือว่าอมน้ำแดงแต่ว่าต่อสู้ท่ามกลางหิมะเนี่ยหิมะเนี่ยมันกลบหมดจะเรียกว่าหิมะเลยเขาเรียกว่าแป้งผง
เออ อ่ะ หิมะจริง
อ่าอันดับที่ห้าครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
กระทืบแบบรีบ
ตอนนั้นเลยเราไรเดอร์
ๆอ่ะ
ครบเลยตั้งแต่คูกะยันจีโอเนี่ยโผล่มาแล้วก็มารุมอนาเธอร์คูกะว่ะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้ว่ามันรุมทำไมต่อสู้ตัวตัวก็ได้
อันเทอร์คุกะมันตัวใหญ่ไงคุณมอส
แล้วก็ไรเดอร์คิกเทียตัวว่ะแต่คูกะเนี่ยพิเศษหน่อย
ทำไมฮะ
เขาหมุนตัวถึงสองรอบ
ไม่รู้หมุนอะไรเยอะแยะจากคนธรรมดากลายเป็นการ์ตูน
<laughs> แล้วก็ไรเดอร์คิกว่ะแล้วก็ตายว่ะ
ครับผม โอ้ อ่า
โอ้ถือว่าอลังการมากอันดับที่สี่ครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ตายแบบงงๆ
ตอนนั้นเลยเราไรเดอร์เนี่ยได้มารวมพลตั้งแต่ไรเดอร์หนึ่งถึงสตองเกอร์
อ่ะ แล้วไม่ได้รวมคนธรรมดานะนักแสดงมาครบด้วย
พร้อมกับคุณทัจิบาโด
ทาจิบานะโทเบ้
อ่า
อ่า มันไม่ฮากับคุณมอสใครทาจิบาโน่อะไรมึงพูดมั่ว
แล้วก็รุมกระทืบสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ว่ะไอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นี้มันเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากดุจดังหินผาขนาดตัวมันเนี่ยยังเป็นหินว่ะ
อ่าฮะ ครับผม ใช่
พอต่อยไปต่อยมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นโฟม <laughs> คนไม่ไหวแล้วแหละโดนกระทืบมาเยอะแล้ว
แต่มันต้องมีตัวสั่งการอยู่ข้างในแน่นอน
เราก็ต้องวาร์ปไปอยู่ข้างในว่ะไม่รู้มันวาร์ปเข้าไปได้ยังไงมีแต่ไฟเย็น
ครับผม อ่าพอว้าเข้าไปเนี่ยเจอหัวสมองอันเบลเลอร์เลยนะ
แล้วก็บอกว่าพวกแกมาทำไม
อ่า
ฉันจะตายห่าแล้วแล้วก็ระเบิดไอ้พวกนี้ก็หนีมาได้
โอเค อ่า
แล้วไม่รู้ว่ามันระเบิดตัวเองทำไม
หลังจากนั้นเนี่ยพวกทั้งหมดก็ต้องมาล่ำลาลุงกันแล้ว
แต่ว่า bye bye ลุง
อ่าโอเค
แล้วก็ขับรถไปไม่รู้ขับรถไปไหนอันดับที่สามครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มาลุมมาตุ้มแบบมั่วๆอ่า
ตอนนั้นเลย หลังจากที่คูกะเนี่ยได้ Rising Ultimate Form มาแล้วเป็นร่างในตำนาน
โอ้โห แข็งแกร่งที่สุด
พลังหมัดถึงร้อยตันพลังเตะถึงร้อยตันพี่น้องแล้วก็ต่อยซึกาซาเนี่ยแค่เลือดออก
โอ้โห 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 นี่พลังหมัดในโมขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าอะไร กากมาก
ซื้อกระสาเลยตายยากเหลือเกินไม่รู้บ่นอะไรจนคูกาเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้ว
อ่า
แล้วชาโดว์มูนเนี่ยก็ออกมาว่ะบอกพวกแกจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
ครับผม อ่า
แล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็ลุมชาโดว์มูนว่ะแต่คูกาเนี่ยกระโดดมาเหมือนกับกลางแขนกลางขาเลยนะ
โอ้โห อ่า
เหมือนรู้ว่าจะโดนอ่ะ แล้วก็โดนฟาดไปว่ะแล้วก็กิ้งไปลูกขนุนหลังจากนั้นเนี่ยดับเบิลมาว่ะไม่รู้ว่ามาทำไม
<laughs> อ่าฮะ ครับผม
มาเสร็จแล้วมากระทืบชาโดว์มูนรู้งานอ่ะมึงมาจากไหนเนี่ยแล้วรู้ด้วยว่าจะกระทืบใคร
หลังจากนั้นนี่ทุกคนเห็นจังหวัดโอกาสทองแล้ว
แล้วก็เออ
โอ้โห
ไรเดอร์คิกใส่ชาโดว์มูนว่ะโอ้โหไม่รู้ว่าแค้นอะไร
ไม่รู้มันสร้างความผิดอะไรไว้ แล้วจากนั้นเนี่ยมันยังไม่หยุดเท่านั้นนะคิงดัสมา
แล้วไรเดอร์เจมาด้วยเอาเอาการ์ดดีเคทเนี่ยไปใส่แล้วกัน
โอ้โห โอ้โหมั่วมาก
กลายเป็นดีเคทบอกเลยว่าคิงดาร์เนี่ยง่อยมาก
เออ
น่าสงสารมาก
แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดน Super Rider Kick ของดีเคทไป
แล้วก็ตายว่ะ
โอ้โห
ไอ้เลว
หลังจากนั้นนี่ก็ต้องล่ำลาละ
เจอกับอากิโตะด้วยโอ้
โอ้โห หันมาแล้วก็บอกว่า
ถึกษะ
อ่า
หนังหมาว่ะ
โอเคไรเดอร์ อาร์ เอ็ก ก็มาเนี่ย
ถึกษะ
อ่า
หนังหมาว่ะ
โอเค
อันดับที่สองครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขยายร่างแบบงงๆ
ตอนนั้นเลย
อ่า
ฮายาตะกับฮอนโกเนี่ยแปลงร่างพร้อมกันว่ะแต่ว่าฮอนโกเนี่ยไม่รู้ขับไปไหนและมีระเบิดด้วยวาร์ปกลับมาที่เมืองว่ะเจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง
เออ เออ โอ้โห ครับผม อ่า
ตัดสลับภาพไปที่ฝั่งของอุลตร้าแมน
เขาต้องลอยไปแล้วมีสัตว์ประหลาดมาทำลายล้างเมือง
แล้วก็ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดว่ะทั้งสองเนี่ยต่อสู้กันคนละที่แต่ว่าไรเดอร์หนึ่งเนี่ยสามารถเอาชนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวเล็กไปได้
ครับผม โอ้โหแม่
ไรเดอร์หนึ่งเนี่ยไม่ยอมว่ะ
อ่ะ
ขับรถเนี่ยพุ่งชนสัตว์ประหลาดทะลุคอหอยถึงท้ายทอยไปอีกข้างหนึ่ง
แล้วเขาก็ต้องกางมือละ
กลายเป็นมดแดงตัวใหญ่แล้วก็ไรเดอร์คิกใส่สัตว์ประหลาดไรเดอร์พันใส่สัตว์ประหลาดแล้วก็ปล่อยแสงไปสัตว์ประหลาดน่าสงสารชิบหายสัตว์ประหลาดเนี่ยมันแค่คลุ้มคลั่งไปเท่านั้น
โอ้โหมัน โอ้โห โอ้โห ใช่มัน
แล้วก็มาจับมือโอ้โหวีรบุรุษตรงไหนวะ
อืม อะไรวะ เออมัน
มึงรุมสัตว์ประหลาดอ่ะ
เท่อย่างวะ เออ
อันดับที่หนึ่งครับผมคุณแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไร
แผนการแบบหมาหมาฮะ
ตอนนั้นเลยกัปตันมาเวรัสเนี่ย
อ่า
ได้ฆ่าไรเดอร์ไปหลายคนแล้ว
แล้วดีเคทอะ
เขาเนี่ยไป fight กับหมามาว่ะ
โอ้โห
ผมยุ่งไปหมดแล้วก็กระทืบเหล่าเซนไตเหมือนกัน
โอ้
แล้วสองตัวนี้เนี่ยความคิดมันแตกต่างกันแล้ว
อ่าฮะ
ก็ต้องมาปะทะกันพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมาสูสีและดูเดือดเลือดพล่าน
เดี๋ยว เราต้องแย่งชิงกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งทางด้านนี้
ดาโทคุเลย
อ่า
ไม่สนอุลตร้าแมนหรือยังไง
ไม่สนไม่สน
แล้วก็โจเนี่ยนักดาบประจำทีมโกไคเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าฉันจะฆ่าเอง
อ้าว เออ
และเขาเนี่ยโดนมาวิรัสเนี่ยฟันน่ะท้องว่ะโอ้ชิบหายแล้ว
โอ้โห ไอหานี่เป็นผู้หญิงมา
<laughs> ร้องเป็นตุ๊ดเลยอ่ะแล้วก็ดีเอ็นมาว่ะ
เออ นี่เอ็นแล้ว
มันไม่ยิงแล้วแต่ว่า
ปืนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็โดนฟาดไป
โอ้โห
ตายตาย
ตายหมดเลยว่ะโอ้ทำไมมันเร็วอย่างนี้
อ่า ครับผม
มาเวลากับซึคาสะเนี่ย
อ่า
มาสู้กันอีกว่ะ
แต่ว่า
ไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยมันเปิดเผยตัวตนมาแล้วบอกว่าฉันหลอกพวกแกได้เรียบร้อยแล้วไอ้พวกหน้าโง่
ใช่ เออคราวนี้เนี่ยก็ไม่มีไรเดอร์กับเซนไตมาขวางทางเราอีกแล้ว
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้พวกแกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เออ
ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำ
อ่า เออ
พื้นดินอากาศ
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะธรรมชาติ
โอ้โห
และคนเราก็เป็นธรรมชาติ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์
เออ
สิ่งของ
เราเนี่ย
อืม
พอสร้างมันเป็นเป็น
อ่ะเดี๋ยวก่อนฮะเอ่อขอเชิญไปเทศที่ค่ายพุทธบุตรนะฮะ
<laughs>
พูดหายว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นเป็นแผนการของดีเคกับมาเวลัสนะฮะ
ก็มาเลย
โอ้โหโอ้ย
แล้วก็แห่กันมาเป็นฝูงว่ะ
นี่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะเนี่ย
ถือว่าอลังการมากโผล่มากันเป็นกองทัพแล้วฝั่งปีศาจเนี่ยก็โผล่มาเป็นกองทัพเหมือนกันอีแม่เจ้า
ใช่ โอ้โห โอ้โห แม่เจ้าเอ้ย
ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ สิบอันดับฉากไรเดอร์ในตำนานเป็นยังไงไอ้แจ๊ด
อ่าคนก็อาจจะสนุกสนานนะฮะแล้วก็มีความสุขกันไปเขาบอกเลยว่าแต่ละฉากเนี่ยตำนานจริงๆเออ
อ่า ตำนานแบบตำนานไม่รู้จะแบบ หาเหวอะไรนักหนาโทษคุณแจ๊ดได้เลยหลังๆนี้เริ่มประสาทเสื่อมแล้ว
ใช่ ไอเดียนี้เป็นของคุณมอสฮะ
<laughs>
ถ้าเกิดคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปเราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด dislike กันไป
กดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าหนังหมาว่ะอันเฟนอกว่ะเสื้อขายหมดแล้วในหนังหมาจะมา
โอเค โอเคแล้วถ้าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะ แล้วทำไมกูแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขานะ
เพราะว่าผมเนี่ย ตอบแต่สปอนเซอร์หารับตังค์อย่างเดียว
โอ้โห
ใครไม่มีตังค์ให้เนี่ยมึงอย่าฝันว่าจะได้คุยกับคุณแจ๊ด
มึงจะทักอะไรใน ไอ จี กูก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่ตอบ
อ่า ไอ จี กูแจ๊ดชื่ออะไรนะ
แจ๊ส underscore นอโต
เอาใครจะติดตามมึงวะคนเร็วๆอย่างนี้
วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
อีไตอีไตอีไตเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ยังไง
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 ก็สั่งซื้อสิที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย
誰かのために自分のために命の限り生きる時こみ上げてくる力。